สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังความสำเร็จของนักกีฬาไทยในทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปมาฝากกัน กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติ ที่มีต่อผลงานล่าสุดของทีมฟุตซอลหญิงของไทยเรา ที่สามารถสร้างผลงานอันน่าประทับใจ ด้วยการลงเล่นในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย แล้วพลิกแซงเอาชนะเจ้าบ้านอย่างทีมชาติจีนไปได้อย่างสุดมันด้วยสกอร์3-2 ส่งผลให้สาวไทยผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของรายการนี้ได้สำเร็จ พร้อมทั้งการันตีคว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายได้ในทันที ซึ่งจากความสำเร็จของทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ แฟนๆกีฬาชาวต่างชาติเขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ก็จะรวบรวมมาจากแฟนกีฬา3ชาติด้วยกันนะครับ คืออินโดเวียดนาม แล้วก็คู่แข่งในแมตช์นี้อย่างชาวจีน ซึ่งผมจะขอเริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนชาวอินโดกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังจากที่ได้เห็นผลงานในรอบตัดเชือกของทีมชาติไทยของเราว่า ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชาย ทีมชาติไทยก็ฟอร์มร้อนแรงไปหมดเลย ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งไปหมด ฉันเนี่ยรู้สึกอิจฉาเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงทีมไทยเราว่า อันดับโลกเนี่ยมันไม่เคยโกหกหรอกนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความงงงวยกับผลสกอร์ที่ออกมาในเกมแมตช์นี้ว่า ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ ส่วนเราเสมอไทยได้ แต่เรากลับแพ้จีน 0-6 นี่มันอะไรกัน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า จุดอ่อนของเราตอนเจอกับทีมชาติจีนเมื่อวันก่อน มันคือผู้เล่นของเราขาดความอดทน ถ้าเราเล่นกันอดทนกว่านั้น เราก็น่าจะสามารถสู้สูสีกับจีนได้แบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่เป็นอีกชาวอินโดที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงศักยภาพของทีมไทยเราว่า มันไม่ใช่แค่ฟุตบอล 11 คนนะ แต่ว่าฟุตซอลของไทยนี่ก็โหดจริงๆ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชี้แนะว่า อินโดนีเซียเนี่ยต้องเรียนรู้อย่างมากเลยจากเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างไทย ที่ในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า จากเรื่องของพื้นฐานและก็เทคนิคแล้ว เรายังเทียบกับไทยไม่ได้เลย เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกแฟนฟุตซอลที่คอมเมนต์ด้วยความแปลกใจว่า ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซีย แต่ว่าสามารถชนะจีนได้เนี่ยนะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า แต่ว่าจากรูปเกมนั้น ทีมชาติจีนดูเหนือกว่าอีกนะ แต่ก็ต้องขอชื่นชมทีมชาติไทยด้วย ที่คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับไปอีกว่า ทีมชาติจีนนั้นมีความแข็งแกร่งในเรื่องของร่างกาย ความอึด ความเร็ว การควบคุมบอล การจ่ายบอล ทุกอย่างนั้นยอดเยี่ยม แต่ว่าทีมชาติไทยนั้นมีประสบการณ์ที่มากกว่า ในขณะที่คนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมในประเด็นนี้ไปอีกด้วยว่า นี่มันคือเรื่องของจิตใจล้วนๆ เจอกับจีนที่เป็นเจ้าบ้านสภาพจิตใจมันต้องแข็งแกร่ง ซึ่งผลลัพธ์ของไทยในครั้งนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงการพลิกกลับมาคว้าชัยของสาวไทยในครั้งนี้ว่า ตรงนี้แหละที่แท็กติกกับสภาพจิตใจ มันได้เป็นตัวตัดสินเกม ส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยผมจะขอพาไปฟังมุมมองบางส่วนของแฟนๆชาวเวียดนามกันบ้างครับ โดยคอมเมนต์แรกได้มองถึงชัยชนะของเราหลังเกมนัดนี้ว่า นี่มันก็เป็นเหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนไปได้3-2 แต่ว่าไทยเองก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่มันระทึกขวัญ ทีมชาติจีนเล่นกันได้ดีมาก ดูมีความทะเยอทะยานที่สูง พวกเธอเล่นกันได้ไม่แพ้ทีมไทยเลย เพียงแต่ว่าโชคไม่ดี เพราะทั้ง 3 ประตูที่ไทยได้ล้วนมีโชค ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูทีมชาติจีน การมีประตูจากลูกจุดโทษ และการที่บอลโดนขากองหลังเข้าประตู ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความชื่นชมในการคว้าชัยของแข้งสาวไทยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยทีมฟุตซอลหญิงของประเทศไทย พวกคุณมีความกล้าหาญมาก ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย เพราะว่าพวกคุณนั้นเหมาะสมที่จะได้ไปฟุตซอลโลก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ชื่นชมว่า ไทยนั้นก็ยังคงเป็นไทย และไม่ต้องถามกันเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมในเอเชีย ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคาดการณ์ไปถึงโอกาสในรอบชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยว่า ฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะสามารถไปถึงแชมป์เอเชียได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงผลลัพธ์ในเกมรอบรองชนะเลิศระหว่างไทยกับจีนที่ออกมาแบบนี้ว่า ไม่ว่าใครเป็นผู้ชนะในเกมนี้มันก็ต่างมีความเหมาะสมทั้งสิ้น ต้องขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงการได้ตั๋วไปฟุตซอลโลกของทัพโต๊ะเล็กชบาแก้วว่า ทีมชาติไทยนั้นสามารถไปถึงระดับโลกได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา มันไม่ใช่ความบังเอิญเลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความชื่นชมว่า ทีมฟุตซอลหญิงของไทยเหมาะสมแล้วกับอันดับที่ 5 ของโลก ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นเหมาะสมที่จะได้ไปฟุตซอลโลกแล้ว แต่มันน่าผิดหวังเล็กน้อยที่ทีมชาติเวียดนามต้องเป็นแค่เพียงผู้ชมของฟุตซอลโลกเท่านั้น ทั้งที่เราก็อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติไทย นี่มันเป็นเพราะความผิดพลาดของโค้ช ส่วนหลังจากนี้จะไปปิดท้ายกันที่มุมมองของชาติคู่แข่งขันของไทยเราในเกมแมตช์รอบรองชนะเลิศนี้อย่างชาวจีนกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจกับผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ว่า ทีมฟุตซอลหญิงกล้าที่จะแพ้กับประเทศไทยอย่างนั้นหรือ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความข้องใจว่า ทำไมทีมฟุตซอลหญิงของจีนถึงไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีคนที่มาตอบกลับครับว่า เราก็ไม่สามารถชนะแม้กระทั่งทีมชาติเวียดนามได้ด้วยในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงเหน็บแนมแบบติดตลกว่า ที่จริงในเกมนี้ทีมชาติจีนทำสกอร์ได้ถึง4ประตูเลยนะ แต่ว่าเราแพ้ไทย 2-3 ส่วนคนต่อมาเนี่ยได้มาบ่นฟอร์มการเล่นทีมชาติของเขาว่า ทีมชาติจีนเล่นกันได้แย่มากมันแทบไม่มีแม้แต่โอกาสกำจัดฝ่ายตรงข้ามหรือว่าจ่ายบอลกันสั้นๆได้เลย สิ่งที่พวกเธอทำคือแค่ลองเสี่ยงโชคกับบอลที่มันปลอดภัยแล้วก็การยิงไกล ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงการเล่นของทีมไทยเราในเกมแมตช์นี้ว่า ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างดุดันมากเลย ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงแข้งสาวไทยว่า มันเป็นเรื่องของทัศนคติแบบล้วนๆเลย ทัศนคติในการเล่นของทีมชาติไทยนั้นดีกว่าเรามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเล่นเกมรับ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยนั้นก็ไม่ได้อ่อนแอมาตั้งแต่แรกแล้วนะ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ทีมชาติไทยนั้นดีกว่าทีมชาติจีนอยู่แล้ว นั่นมันคือความจริง ส่วนชาวจีนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ในความเป็นจริงแล้วถ้าตัดสินกันจากอันดับโลกเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามเจตคติที่มีของใครหลายๆคน เพราะทีมไทยนั้นคือทีมฟุตซอลหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียเลยและอยู่ในอันดับที่ 5 ของโลก สูงกว่าญี่ปุ่นและก็อิหร่านด้วยซ้ำ ในขณะที่ทีมชาติจีนนั้นอยู่เพียงที่ 24 ของโลกและอันดับ 9 ของเอเชีย ซึ่งในจุดนี้คนต่อมาที่เป็นความเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ฟุตซอลของประเทศไทยทั้งชายและหญิงเนี่ย แข็งแกร่งมากเลยนะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาวต่างชาติทั้ง 3 ชาติที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมในรอบชิงชนะเลิศนั้น ทีมชาติไทยของเราก็จะเข้าไปลุ้นแชมป์กับคู่ปรับเก่าอย่างทีมชาติญี่ปุ่น ในช่วงหัวค่ำวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ตามเวลาของประเทศไทย ก็มารอเชียร์สาวไทยของเราในทัวร์นาเมนต์นี้กันต่ออีก1แมตช์ครับ แต่สำหรับในตอนนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ